ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปกำแพงเมืองจีนแล้วนะคะ
เราไปลุย
เราไปลุยกันเลยไลฟ์สดเหรอ
ใช่ บริเวณนี้นะคะ ก่อนที่เราจะ
ขึ้นไปก็มีห้องน้ำด้วยนะคะ
แนะนำ
เข้าก่อนเพราะว่าข้างบนไม่มีนะคะ <laughs> ข้างบนไกลมากเลยด้วยเนาะ
เราไหวแค่ไหนเราเดินแค่นั้นนะคะ ไม่ต้องไปพิชิต <laughs> กำแพงนะคะ
เดี๋ยวเหนื่อยเกินไป
ใช่
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปแล้วนะ ไม่รู้จะเดินขึ้นไปไกลเท่าไหร่ มันมีเป็นล็อกด้วยใช่ไหมป๊าป๊า
ใช่ ด่านหนึ่งด่านสองอ่ะ
อ๋อด่าน ด่านก็ อาจจะยังรอบที่แล้วป๊าป๊าบอกว่า ขึ้นไม่ถึงด่านหนึ่งเลยนะ ด่านหนึ่งยังขึ้นไม่ถึงเลยนะ
หามุมสงบนั่งรอ
เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะกำแพงเมืองจีนอยู่ตรงนู้นค่ะ ตรงนี้เห็นไหมเอ่ย <laughs> ก่อนที่จะขึ้นไปเขาก็มีแบบของอะไรอย่างเงี้ยขายด้วยนะ เป็นของฝากอะไรแบบนี้ค่ะ อืม อุ๊ย อันนี้สวยอะ กลมๆ สวยมากค่ะ
ไปเราขึ้นไปข้างบนกันก่อนดีกว่า
ไปกันเลย ตรงนี้ถ่ายรูปสวยนะ เราไปถ่ายมาแล้วค่ะ ยืนตรงนี้เนาะ
คือเขาจะมีถ่ายรูปแล้วก็จะเป็นอัลบั้มเดี๋ยวเราลงมาดูตอนตอนเราลงมาแล้วค่อยเปิดให้ดูก็ได้
อู้
เป็นอัลบั้มแล้วก็มีบันทึกประวัติของกำแพงเมืองจีนหนึ่งร้อยหยวนเอง
ใช่ห้าร้อยบาท
เป็นเงินไทยก็ประมาณห้าร้อย
ใช่
แล้วเราก็หันหน้าขึ้นเลย
อู้ไปกันเลย มันเป็น มันเป็นล็อกใช่ไหม
ใช่
ล็อก ล็อก ล็อกหนึ่งคือตรงนู้นเลยใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดว่าเราอะเดินไปไม่ถึงข้างบนเราอยู่ตรงจุดเนี้ยแล้วเราถ่ายรูปไปตรงกำแพงอาจจะสวย สวยกว่าเดินขึ้นไปข้างบนเลย
อ่ะมามา
ฟ้าดูหลังให้เออ
ป้าถ่ายสิถ่ายกำแพงอย่างเงี้ยถ่ายบันไดอะ
ถ่ายเป็นภาพนิ่ง
รูปภาพ
ถ่ายเป็นภาพนิ่ง เขามีปัญหา
มากำแพงเมืองจีน ลืมความหนาวไปเลยครับ
ถ่ายรูปตรงนี้ไหม ป๊าป๊ามาเดี๋ยวคิวถ่ายรูปตรงนี้
หมาไปยืน
ไอคิวคนเดียว เอา
โอเคไปต่อ
เป็นชุด เป็นชุด
แมทอยู่ไหนอะลูก
นี่
โอ้ นี่ดูเด็กเครื่องบิน เครื่องบินบินไปเมฆเป็นแบบรอยเส้นเลย
ตั้งแต่ฝั่งนู้นเลยตั้งแต่ภูเขาลูกนู้นอ่ะ โหจนถึงตรงเนี้ย
โน้ตอะ
เดี๋ยวมันค่อยๆเดินขึ้นมาไปค่อยๆเดินขึ้นมา
แค่ตรงนี้ก็ได้โน้ตเนี่ย ไม่เอาแค่
เดี๋ยวเขาค่อยๆเดิน
แค่ตรงเนี้ยแล้วก็ลงไปเลย
เดี๋ยวมันถึงไหนก็ถึงนั้นแหละมันค่อยๆเดินไป
เดี๋ยวฟัง ถ่ายรีวิวไปให้มุกมันดูไป
เดี๋ยวไปยืนสี่คนแล้วถ่ายเซลฟี่อย่างนี้
เออ โอเคไหม
ไอ้เหี้ยเนี่ยถ่ายเซลฟี่อย่างนี้สี่คนไอคิวถ่ายย้อนขึ้น
เดี๋ยว เฮียโน้ตจะเดินแค่ตรงไหน
เนี่ยมาถ่ายเซลฟี่เลยจะได้เห็นข้างบน
โอ้ย ก็โทรศัพท์มันไลฟ์อยู่อะ
อ๋อไม่ของไอคิวไง
เชื่อมต่อโทรศัพท์มามาไง
เนี่ยยื่นไปแล้วก็
ยื่นไปแล้วมันจะกด มันต้องเชื่อมต่อกับโทรศัพท์
มันตั้งเวลาได้ไหมอะ
อืม
ไม่เครื่องเครื่องเครื่องที่มันในนี่ ไม่เป็นไรงั้นเนี่ยอันนี้ก็ไลฟ์แค่นี้ก็ได้
ไม่เป็นไรไลฟ์ไปเถอะไลฟ์ไปเถอะเดี๋ยวค่อยลงมาถ่ายก็ได้เดี๋ยวค่อยลงมาถ่ายก็ได้ไปไปเดี๋ยวค่อยลงมาถ่ายก็ได้ไป
แล้วเฮียโน้ตอ่ะเฮียโน้ตนั่งรอตรงนู้นดีกว่าตรงนั้นมีร่มๆ
ได้เดี๋ยวลงมาถ่ายก็ได้ไป
ไป
เดี๋ยวจะเสีย
เออ เดินไปเถอะโอ้
เดี๋ยวจะเสียจังหวะ
มันเร่งอะไรค่อยเดินไปเรื่อยๆ
ถ่ายไปเลยทำอะไรก็ทำเลย อย่าทำให้เสียจังหวะ
โอ้ยไอคนที่มันขึ้นไปข้างบนนั้นจิตใจมันทำด้วยอะไรวะ
กำลังไลฟ์อยู่ ไปไอคิวไป อืม ตรงนี้มองลงมาก็สวยนะเนี่ย
อืมเห็นบ้านแบบแบบของประชาชนชาวจีนสมัยก่อนไง นะบ้านเรือนก็
นี่ไอคิวคิวมาอธิบายดู มองลงไป เห็น เห็นวิวสวย
ขึ้นไปสูงกว่านี้ไหมตรงนี้มัน
พูด อืม ไอคิวพูดในนี้ก็ได้เสียงมันก็เข้าไปในนี้พอดี ไป เดินขึ้น โอเค โอเค โอ้ย
Giống Kim giống Kim Jong Un.
Đây đây đây, bọn mày bọn mày làm như này này, bọn mày làm như này này.
Ngang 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 ngang.